ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เราดูภาพพิธีพุทธาเทวาภิเษกไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของเหรียญสแตมป์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นำฤกษ์นะครับแล้วก็พระปิดตานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าแฟนรายการก็ให้ความสนใจกันเยอะนะคะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวหยว่าบอกเนื้อที่ฮอตฮิตแล้วก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะเพราะว่า1ราคาไม่สูงนะคะแล้วก็ได้รับเหรียญที่สวยงามเป็นชุดกระไหล่นะคะก็คือจะประกอบไปด้วยเหรียญกระไหล่เงินกระไหล่ทองแล้วก็กระไหล่นาคนะคะก็คือว่ามีได้รับทั้งหมดเนี่ย3เหรียญนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับ
3เหรียญนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นกล่องแยกไป
ครับ
นะคะก็คือว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถแบ่งไปให้เขาเช่าบูชาต่อหรือว่านำไปแจกหรือว่านำไปมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะหรือว่านำไป
ครับ ใช่ครับ
เป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆก็ได้นะคะจะประกอบไปด้วยเหรียญกระไหล่ทอง1เหรียญนะคะมูลค่า300บาท
ครับ นะฮะ
กระไหล่เงินอีก1เหรียญมูลค่า300บาท
ครับผม
กระไหล่นาคอีก1เหรียญนะคะมูลค่า300บาทชุดนี้เนี่ยหลังจองเนี่ยเหรียญละ300ก็900 แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเช่าจองตอนนี้นะคะบูชาในราคา500บาทเนี่ยได้รับไปทั้งหมด3เหรียญเลยนะคะแล้วก็วัตถุมงคลนะคะมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
1,144 ชุดเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอย่างเขาเรียกว่าบางท่านเนี่ยเช่าบูชาวัตถุมงคลรายการเราเยอะไงอยากจะเก็บไว้ทุกรุ่นเลยเนี่ยก็อยากจะอย่างที่บอกไปว่าแนะนำรุ่นนี้
ครับ
แนะนำชุดนี้เพราะว่า1ราคาไม่สูงนะคะแล้วก็เหรียญเนี่ยสวยงามด้วยนะคะอย่างที่บอกไปว่าเหมาะสำหรับงานแต่งก็ดีนะคะงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชแจกเป็นของที่ระลึกได้ราคาไม่สูงนะคุณผู้ชม
ครับผม ครับผม คือเป็นเหรียญมงคลเป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็นเหรียญที่ขอได้ไหว้รับนะฮะใครที่บูชาไปแล้วหรือเอาไปได้
ค่ะ
เช่าบูชาไปแล้วนะฮะ อย่าเก็บไว้ที่หิ้ง
ค่ะ
ให้ นำติดตัวหรือไว้ที่รถก็ดีนะฮะถ้ายังเลี่ยมไม่ได้ติดกระเป๋านะฮะติดกระเป๋าสะพายก็ดีนะฮะหรือไปเลี่ยมเป็นพลาสติกติดตัวไว้แล้วลองขอท่านดู
ค่ะ
อธิษฐานจิตขอองค์พ่อจตุคามรามเทพนะฮะแล้วขอท่านดูแล้วเป็นเหรียญที่มงคลนะฮะเป็นเหรียญที่ว่า
ค่ะ
เขาเรียกป้องกันได้ทุกทิศจตุคามคือ4ทิศ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับนะฮะทุกจังหวัดไปได้ทุกภาคไปได้ทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะบางท่านไม่ได้เลี่ยมก็พกไปทั้งกล่องเลยก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงก็แสนจะถูกบูชาเหรียญละ200บาทเท่านั้น
ใช่ครับ ครับผม ครับ
นะคะจะสร้าง 2,144 เหรียญ
ครับ
นะคะ
เพราะเหรียญนี่นะฮะที่2,000เนี่ยผมว่าหมดแน่เฉพาะวันงานต้องมีแจกในวันงานนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าแจกวันงานทองแดงนี่หมดแน่นอน
ค่ะ
นะครับดังนั้น ถ้าท่านที่เดินทางไปรับแจกในงานก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า ไม่เดินทางไปไม่ได้เนี่ยเพราะถ้าแจกวันงานเนี่ยทองแดงหมดเนี่ยราคาขยับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์คุณยี่หวา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะเขาไม่ได้แจกหมดอยู่แล้วก็คือต้องเขาเรียกว่าเป็นมีจำนวนตามยอดนะคะก็คือว่าต้องเอายอดสั่งจองก่อนนะคะแล้วก็พอแบ่งเป็นจำนวนให้สำหรับคนที่ไปร่วมงาน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะหรือว่าท่านไหนจะชอบเป็นเหรียญนวโลหะนะคะนวโลหะก็บูชาอยู่ที่500บาท
ครับผม ครับ
นะคะจัดสร้าง999องค์นะคะ นอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำอันนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าเหลือน้อยมากนะคะเพราะว่าสร้างแค่144เหรียญเท่านั้น
ครับผม อันนี้พลาดไม่ได้นะครับสำหรับนวหน้ากากทองคำนะครับคุณยี่หวา
ใช่ค่ะ 3,500 บาท
ครับ
นะคะเป็นหน้ากากทองคำแท้นะคะเหรียญนวะ ด้านหน้าเป็นหน้ากากทองคำ 96.5% นะคะนอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินก็บูชาอยู่ที่
ครับ
1,500 บาทนะคะจะสร้าง144เหรียญเช่นกันนะคะแล้วที่พิเศษเลยก็คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะบูชาอยู่ที่ 5,000 บาท144เหรียญนะคะ
ครับ
แล้วก็มีชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือเป็นเนื้อเงินลงยานะคะเงินลงยาเนี่ยจะประกอบไปด้วย3เหรียญนะคะก็คือว่าเป็นเนื้อเงินแท้นะคะคุณผู้ชมเป็นเนื้อเงินแท้ทั้ง3เหรียญลงยาราชาวดีสีน้ำเงิน1เหรียญนะคะสีแดง1เหรียญแล้วก็สีเขียวอีก1เหรียญ ชุดนี้นะคะคุณผู้ชมบูชาทั้ง3เหรียญในราคา 6,000 บาทนะคะจะได้รับเหรียญทองแดงนะคะนำฤกษ์อีกจำนวน5เหรียญนะคะชุดนี้สร้างแค่144ชุดนะคะก็คือว่าจะมีโค้ดและหมายเลขกำกับเป็นเนื้อเงินแท้คุณผู้ชมไม่สามารถเช่าบูชาแยกเหรียญได้ก็คือว่าบางท่านอยากได้เหรียญเดียวเนี่ยจะต้องไปเช่าต่อจากท่านที่บูชาไว้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเซต3เหรียญ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะไปแบ่งเหรียญละเท่าไหร่นี่ก็คือแล้วแต่ความพึงพอใจและบางท่านก็ให้บูชาเหรียญ
ใช่ครับ
3,000 4,000 แล้วแต่
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดจองในรายการตอนนี้3เหรียญราคา 6,000 บาท
ที่สำคัญไปก่อนนะที่ท่านจองชุดนี้นะฮะท่านจะได้รับเหรียญนำฤกษ์นะครับสแตมป์หลักเมืองนะฮะเป็นเหรียญนำฤกษ์ทองแดงอีก5เหรียญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งเหรียญนำฤกษ์ตอนนี้อย่างต่ำๆเลยต้องมีเหรียญละ500-600นะครับตอนนี้ขึ้นหลักพันแล้ว นะครับดังนั้น ชุดนี้พลาดไม่ได้สร้างแค่144ชุดเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเหรียญทองแดงน้ำเลิกไม่มีให้เช่าบูชานะคะ
ครับ
ส่วนชุดเหรียญทองคำนะคะทองคำตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเช่าจองได้เนี่ยเนื้อเหรียญทองคำนะคะ 65,000 บาทคุณผู้ชมจะได้รับเนื้อเงินหลังเรียบนะคะพร้อมกับรอยจาน1เหรียญนะคะมูลค่า 1,500 บาทแล้วยังจะได้รับเนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะคะไม่มีให้เช่าบูชาต่างหากนะคะคุณผู้ชมมูลค่า 2,000 บาท
ครับผม
แล้วก็จะได้รับเป็นเนื้อนวโลหะหลังเรียบอีก1เหรียญ
ครับผม
นะคะเนื้อทองแดงนำฤกษ์อีก10เหรียญ
ครับ
แล้วก็เนื้อชนวนอีก10เหรียญ
ครับ
เนื้อนวโลหะอีก5เหรียญโอ้โหเยอะมากนะคะ
ครับคือชุดนี้ทางกระบี่ฮือฮาเลยบอกโอ้โหเยอะขนาดนี้เหรอเหรียญทองคำ
ใช่ค่ะชุดนี้นะคะสามารถเช่าบูชาในราคา
นะฮะ
60,500 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกชุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะสำหรับองค์พ่อจตุคามเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยว่า พี่กบเนี่ยประสบการณ์ตรงเนี่ยเยอะมาก
เยอะๆนะสำหรับองค์พ่อจตุคามนะครับผมเยอะมากนะฮะ
นะคะ ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเหรียญตั้งแต่เป็นพระผงนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
30 ที่เป็นที่เขานิยมกันก็คือเขาเรียกเป็นแว่น
ใช่ครับ
ก็คือเป็นลักษณะทรงกลมนะคะหรือว่าจะเป็นเหรียญสแตมป์เองก็ดี
ครับ ใช่ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์ขององค์พ่อจตุคามที่เขาเรียกว่าอยู่ตรง หลักเมือง
ใช่ครับ
ของที่นคร
ที่ศาลหลักเมืองเลยนะครับถ้าใครไปนครศรีธรรมราชไปกราบได้ที่ศาลหลักเมืองจะเป็นรูปนี้อยู่แล้วอันนี้ศาลหลักเมืองกระบี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่างานนะคะก็จะทำการปลุกเสกนะคะพุทธาภิเษกที่ศาลหลักเมืองกระบี่นะคะเนื่องจากในงานครบรอบของหลักเมืองกระบี่144
นะครับ ครับ
ปี
ใช่ครับ
นะคะก็แขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปร่วมงานกันมาก
ครับ
นะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชม
นี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของจังหวัดกระบี่นะครับคุณผู้ชมนะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลองค์พ่อจตุคามรามเทพนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมโทรมาสั่งยี่หว่าบอกว่าไม่รู้รุ่นไหนล่ะสั่งบอกว่าเอารุ่นแพ้ไม่เป็น
อืมครับ
นะคะก็คือเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ได้รับความสนใจ
ครับ
นะคะอย่างที่ยี่หว่าย้ำเลยคือชุดกระไหล่นะคะคุณผู้ชมเหรียญเป็นเหรียญที่สวยแล้วก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะก็เรามีตัวอย่างเหรียญจริง
ครับผม ใช่ครับนะฮะเหรียญกระไหลอยู่ชุดนี้เลยนะฮะ
ให้รับชมกันด้วย ค่ะนะคะก็คือว่าจะเป็นเหรียญที่สวยงามเพราะว่าเราได้ขอตัวอย่างมาแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวรบกวนพี่ด้านหน้านะคะ
นะครับผม ครับ ฮะ ครับ
ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยเพราะว่าอย่างบางรุ่นที่เวลาบางท่านบอกว่าโอ้โหเช่าจองมาเราไม่ได้นำตัวอย่างมาให้ดู
ใช่ครับ
พอเห็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยบอกว่าโอ้โห
อันนี้คือเหรียญจริงเลย
ใช่คือบางท่านบอกว่าไม่เห็นของจริงไงพอเวลาเราบอกไปเนี่ย
นะฮะเป็นเหรียญจริงนะฮะ นะครับ
บางทีไม่ได้จองพอเห็นเหรียญปุ๊บ
นะฮะอันนี้ดูมุมนี้เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะนะครับ
ค่ะ คือด้วยในเวลาเราออกอากาศเนี่ยแสงในห้องส่งจะค่อนข้างเยอะ
นะครับ ไฟเยอะๆไฟเยอะๆนะครับ
นะคะไฟเยอะก็คือว่าบางมุมตก กระทบเนี่ยเหรียญเขาก็จะแตกต่างกันไป
อ๋อเนี่ยมุมนี้สวยเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับหน้าชัดเจนพระพักตร์ยิ้มทุกหน้านะครับ
ค่ะอย่างเนื้อทองอย่างเนื้อกระไหลทองเนี่ยยี่หว่าบอกเลยว่าเหมือนทองคำมากๆนะคะนำไปเลี่ยมพลาสติกหรือเลี่ยมใส่กรอบเนี่ยแทบจะดูไม่รู้
นะครับผม ครับผม แต่โค้ดคนละโค้ดกับทองคำ
แต่โค้ด
นะครับคุณผู้ชม
แต่อันนี้ป้องกันการปลอมแปลงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยนำเหรียญคือต่อให้เอาเหรียญทองแดงหรือเหรียญอื่นไปชุบเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันนะคะอย่างบางท่านเอาเหรียญทองแดงไปชุบเป็นสีเงินไปหลอกเป็นเนื้อเงินเนี่ยโค้ดกับเลขเขาจะต้องตำแหน่งต่างกันนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการกันการปลอมแปลงนะคะ
ครับ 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 ครับผม ชุดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะถ้าเช่าเหรียญเดียว300 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับ2เหรียญ600แต่ถ้าเช่าเป็นชุดเลยนะฮะ
ทั้งหมด
500 บาท
ใช่ถ้า3เหรียญชุดนี้ 900นะคะแต่เช่าจองตอนนี้500
ครับ
บาทเท่านั้น
ครับผม
นะคะสนใจ 0876864999 ค่ะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ